รหันต์อยู่ในร่างนี้ เพราะฉะนั้น การเป็นมนุษย์เนี่ยจึงสามารถได้คุณธรรมพิเศษ คือเป็นมงคลอันสูงสุดเอตัมมังคลมุตตัมมัง นี่ เป็นบุญอันสูงสุด ทีนี้เราพระพุทธเจ้าก็ต้องการชี้ให้เราเห็นว่าฉะนั้นเมื่อเธอเกิดมาเป็นคนเนี่ยแต่สมมติว่าฉัน ถ้าฉันไม่ทำบุญเลยมาจนถึงเจ็ดสิบปีเนี่ย ฉันเชื่อว่าฉันไม่มีความสุข พอเกิด ตัวไหนอยากวิ่งไปตามความอยากไม่เป็นตัวของตัวเอง เราอยู่ใต้ตัณหาความอยากใช่ไหม ทีนี้ถ้าเรามีบุญทีนี้เราก็แบ่งบุญได้ พระพุทธเจ้าก็สอนให้เราท่านทั้งหลายจงทำบุญนะจะบุญระดับไหนก็แล้วแต่ต้องทำเอง เราจะไปขอก็ไม่ได้อย่างสมมติว่าเขามีเงินฝากธนาคารเนี่ย เงินฝากธนาคาร โยมจะไป ไปขอ อ่าไปขอทางธนาคารบอกว่าอ่าฉันขอเบิกเงินหน่อย แต่ฉันไม่มีสมุดนะฉันไม่มี เอ ที เอ็ม ฉันไม่มี วีซ่าหรอก แต่ ยายจะมาเบิกกับใครยายจะเบิกกับเนี่ย คนข้างบ้านนะก็เป็นคนรวย แต่ยายไหนสมุดอ่ะสมุดไม่มี ไหน เอ ที เอ็ม ไม่มีอะไรก็ไม่มี นี่คนไม่มีไม่มี สมุด ไม่มีสมุดคู่ฝากเลยนะ โยมจะไปเบิกเขายังไง ไม่ได้เขาไม่ให้เบิก เนี่ยเขาไม่ให้เบิก เพราะฉะนั้น นอกจากคนที่เจ้าของเงินเขาถึงจะให้ยกตัวอย่างเช่นงานศพอย่างนี้ งานศพของคนตายอย่างนี้ ทีนี้พอสุดท้ายก็ก็อยากน้ำอิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ผู้ตายอันนี้หมายถึงว่าเจ้าของเงินเขายอมยกให้ ยอมยกให้ เพราะฉะนั้น เราบอกว่า ถ้าหากว่าเจ้าของเขาไม่ให้ฉันเมื่อเช้าฉันก็ต้องพูดว่าพระเจ้าพิมพิสารได้สร้างวัดถวายเนาะ แล้วก็ถวายวัดในวัดแรกในทางพุทธศาสนาเนี่ยมีพระพุทธเจ้ามารับประเคน เอามือแบลง แล้วก็เทน้ำใส่พระหัตถ์ของพระองค์รับ รับถวายวัด พระเจ้าพิมพิสารก็ถวายไอ้ที่นี้เปรตคือญาติของท่านนะ ซึ่ง เป็นเปรตมาตั้งสองพุทธันดรเนี่ย ตั้งแต่พระมโนมทัสสีจนถึงกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วมาถึงพุทธเจ้าของเราเนี่ยคือสมณโคดมเนี่ย ดูเดี๋ยวว่ามันกี่กี่พันล้านปีเลย เขาก็รอจะ รอพระเจ้าพิมพิสาร จะถวายวัดแล้วก็เตรียมตัวจะสาธุก็จะโมทนาใช่ไหม ทีนี้พระเจ้าพิมพิสารก็เลยไม่ได้ให้ ถวายวัดก็เลยไม่ได้อุทิศให้ ได้ไหมโยมได้ไหมที่นี่ เอาลองช่วยคิดดูดิ ไม่ได้ ใช่ ถูกแล้ว ก็เมื่อกี้ในที่พูดมาเมื่อกี้นะถ้าไม่ให้ไม่มีทางได้เลย พอไม่ได้ทีนี้พระพุทธเจ้า ก็รับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คืนเปรตอสุรกายที่รอโอกาสที่เขายังติดค้างอยู่นะ เขาก็มาเข้าฝัน ก็ฝันพระเจ้าพิมพิสารมาปรากฏให้เห็น บอกว่าฉันรอมาตั้งสองสองพุทธันดรแล้ว สองพุทธันดรฉันบอกว่าคนเก่งคณิตศาสตร์คูณไม่ออก ไม่รู้ว่ามันกี่พันล้านปี แล้วไปตกอยู่ในฐานะที่จะต้อง เป็นวิญญาณล่อนเล่วิญญาณจรจัดวิญญาณสัมภเวสีอ่ะ มันสนุกขนาดไหนเป็นไงโยม ไม่สนุกเลย ทีนี้ไปไปถามพระผู้มีพระภาคเจ้าอ่ะ หม่อมฉันฝันเมื่อคืนนี้มี วิญญาณอะไรมาขอ มันจะมีเหตุร้ายอะไรกับตัวเพราะตัวหม่อมฉันไม่มีเหตุร้ายหรอกพระองค์มหาบพิตร นั้นเป็นญาติของพระองค์ตั้งแต่สมัยโน้นสมัยโน้นพระองค์เป็น หัวหน้าคลัง เคยปกครอง บริจาคทรัพย์สินสมบัติต่างๆไอ้พวกที่เป็นเปรตอสุรกายพวกนั้นเขาเคยมาร่วม บุญกับท่าน แต่มาถวายพระอะไรเขาก็ซื้อของมาให้ก็ลูกหลานมาก็ยิบให้ เป็นการขโมยเนี่ยเขาไม่ได้มาถวายให้ลูกหลานเขามาถวายให้พระ มาถวายให้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วค่อยเอาอันนั้นไม่มีโทษอันนี้ไปกินก่อน เอามีเนื้อมีหมูมีปลาอะไรก็เอาไปบ้างอย่างเงี้ย โอ้อย่างนี้เสียหายเลย เนี่ยเขาเลยเป็นเปรตเขาเลยต้องไปใช้อยู่ตรงนั้น ทีนี้เขาก็รอ พระเจ้าพิมพิสารมาเกิดในชาตินี้ เป็นพระราชา รอโอกาสที่จะถวายโมทนาที่เขาเรียกว่าสาธุด้วย รอจ้องอยู่ นี่พอรอจ้องทีนี้เป็นยังไง ทีนี้ท่านไม่ได้ให้เขาก็เลยเสียใจอ้าวแล้วจะทำยังไงทีนี้ทำไง พอถวายอาหารบิณฑบาตซะสิถวายอาหารบิณฑบาตแล้วก็ถวายผ้าไตรจีวรอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสมณะบริโภค เอามาถวายแล้วก็หยาดน้ำที่เราทำตามทุกวันเนี่ยอิทังเมญาตินังโหตุ <coughs> ปารภว่าญาติญาติญาติ ญาตินังโหตุสุขิตาโหนตุขอญาติของข้าพเจ้าจงเป็นสุข สุขิตาโหนตุ ญาตโยย้ำอีกทีญาติของข้าพเจ้าจงเป็นสุขขอจงเป็นสุขเถิดญาติเอ่ย เมื่อญาติ พวกเปรตรอจบจังหวะแล้วทีนี้ก็ ญาติเรียกให้แล้วเขาก็สาธุ สาธุมันก็ ร่างกายก็สบายมีเสื้อผ้าใส่มีอะไรร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์ สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยเพราะฉะนั้นบุญอันนี้จึงวิโสวิเสวิสังบุญจึงเป็นของวิเศษ อันนี้โยมไม่เข้าใจภาษาบาลีใช่ไหม บุญจะเป็นของวิเศษมันแปลจากสภาพที่เราถวายผ้าถวายอาหารมันก็จะทำให้ร่างกายของเปรต อุดมสมบูรณ์สบายขึ้นไปเกิด รอมาตั้ง สองพุทธันดร เห็นไหม อันนี้ฉันกำลังพูดว่า บุญนั้นนี้ ถ้าเจ้าของก็ไม่ให้โยมไม่ได้หรอกนะ เพราะนั้นโยมจะได้ประมาทนะยังไงถึงเวลามีก็ต้องทำเอาจะไปรอให้เขาเกิดเด็กทุกวันนี้มันก็ไม่ยอมทำบุญนะเด็กมสามเด็กมัธยมอะไรเงี้ย หรือเขาก็ไม่ยอมทำบุญ แล้วเสร็จเลยทีนี้ เพราะนั้นเราก็ต้องทำเองตรงกับคำพูดของพระพุทธเจ้าว่า อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนถ้าเขาทำให้ก็เรื่องของเขาให้อีกทีหนึ่ง ก็เขารู้คุณกตเวทีก็รู้คุณว่า เราเคยได้ช่วยเหลือเขาเราเคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นยายเขานึกถึงเขาก็ทำบุญให้เราก็เป็นส่วนแต่ถ้าเขาไม่ทำบุญเราก็มีบุญของเรา เออมีใครเอา ที่มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองจะไม่เดือดร้อนเลยเรื่องนี้ อาจารย์หมอนว่าไง เออ
คนหนึ่งจ้ะบ่เดือดร้อน
เออ เออสาธุสาธุ
จ้ะลูกฉันใหญ่ไปแล้ว
เออเออ เออเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในบุญเนี่ยนี่สาเหตุยี่สิบสามพศยี่สิบสามมาจนถึงพศ หกสิบเจ็ด ยังใช้ชีวิตอยู่ ภูมิใจ ภูมิใจในการเป็นพระ แล้วทีนี้ก็เลิกก็ไม่มี พรุ่งนี้เขาก็ไม่เอาแล้วเฒ่าแล้วก็จะเอาลงไปเผาดอกเอาผีไปเผาแล้ว แต่ตัวเองก็ อายุขนาดนี้มันจะอยู่ได้สักกี่มาน้อยเดี๋ยวก็ตายแล้ว นี่เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าอัปมาเดนะสัมปาเตถะท่านทั้งหลายจะได้ประมาทนะทานในส่วนระดับหนึ่งทีนี้พอทานมันให้ผลมาเป็นมนุษย์กลับมาเป็นมนุษย์ก็โชคดีแต่เราได้ทำบุญต่อถ้าลงไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเสร็จ ลงไปเป็นเปรตลงไปเป็นอสุรกายโอ้โหยิ่งไม่ต้องพูด เพราะนั้น นิยามของความหมายของความเป็นมนุษย์ใจต้องสูงส่วนกายไม่ต้องสูงหรอก ใจมันต้องสูงเทวดาเขาก็มีเทวธรรมเขาเรียกว่าหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะคือความเกรงกลัวใจเขาจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับถูกไหม จนถึงสจิตตปริโยทปนังเป็นจิตที่ขาวรอบ มองสุดมองเพราะจิตตรงนี้เป็นจิตขาวรอบเป็นจิตพุทธะเนี่ยก็จะรู้เลยว่าอ๋อสรุปว่า ตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปถึงพรหมเนี่ยสจิตตปริโยทปนังเนี่ย มันคือตัวกุศลสูปสัมปทาเป็นมนุษย์เราสามารถทำกุศลได้ถึงพร้อม มันเป็นกุศลฝ่ายดี อันนี้มันเป็นฝ่ายชั่ว เขาเรียกว่ากิเลสฝ่ายดีกิเลสฝ่ายชั่วกิเลสอย่างหยาบกิเลสอย่างละเอียด มีกายภายในและกายภายนอกใช่ไหม พระพุทธเจ้าว่าอัจฉตังวาปหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวา มีส่วนภายในและส่วนภายนอก ส่วนภายนอกก็เนี่ยอยู่ที่แขนขาเนี่ย และส่วนภายในถ้ามันออกไปแล้ว ฉันจะรู้ได้ยังไงรู้ได้โยมเวลานอนฝันใช่ไหม นอนฝันแล้วเจ็บก็พูดมันก็ออกเดี๋ยวทีนี้ คือส่วนภายในนะออก ออกทางไหนมันก็ออกทางจมูกออกทางตาออกทางกระหม่อมออกทางสะดือ ออกทางลิ้นปี่ หรือออกทางนิ้วโป้งมือนิ้วโป้งตีนอะไรก็แล้วแต่ก็ เอาเป็นว่าเวลาฝันนั้นมันออก จิตจะพูดคือส่วนจิตวิญญาณนั่นแหละเรียกยังไงก็เรียกไปเถอะ มันออกไปแล้วมันก็ไปฝันฝันเสร็จแล้วแล้วมันก็เข้ามา เข้ามาแล้วเพราะในตัว